สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอเทพศาสตราหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระครูนิวิฐปุญญากร ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสาทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นที่สอแสวงหาของลูกศิษย์ลูกหา และผู้นำนำไปใช้แล้วมีประสบการณ์นะครับเยอะแยะมากมายครับนั่นก็คือมีดหมอท่านเองนะครับ ในยุคนี้นะครับถือว่ามีดหมอท่านนี้ไม่เป็นสองรองใครจริงๆนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาตามเก็บกันนะครับ นับวันยิ่งแต่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะครับผม เพราะว่า มีดของท่านนี่ไม่ใช่แบบมีแบบแฟชั่นนะครับ แบบอยากมีอยากจะมีอยากจะแค่บูชาเท่านั้นนะครับ แต่สามารถพึ่งพาพุทธคุณได้จริงนะครับผม ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ หนึ่งร้อย ปีนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับผม คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีนะครับวัตถุมงคล นะครับมีดสวยๆนะครับมา ให้เพื่อนๆได้ ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ รวมทั้งมีมีดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผม ใครที่สนใจนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ หากไม่ได้รับความ นะครับสะดวกนะครับ ติดต่อแอดมินแล้วนะครับ ไม่รับความสะดวกก็ นี่นะครับ Facebook Fanpage นะครับ นี่เลยนะครับ แคปไว้เลยนะครับ หน้าตาของ Facebook Fanpage ของ ของผมนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ให้เข้าไปดูนะครับวัตถุมงคลนะครับ ก็จะมีนะครับ นั่นนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ อันไหนปิดก็จะบอกว่าปิดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ จะมีแอดมินรอตอบคำถาม นะครับทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ ไม่ต้องรอผมนะครับ เพราะว่าผมนี่งานเยอะนะครับทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ทั้งมีงานประจำงานอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ติดต่อซื้อขายนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ให้เข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับ แชทสอบถามต่อรองราคา นะครับ ทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ นี่เลยครับ หน้าตาของ Facebook Fanpage นะครับผม นะครับ ส่วนการเช่าหาใน Facebook ก็นะครับ ลูกค้าผมหลายๆท่านนะครับ ก็ ส่งมาให้ดูนะครับว่าแท้ไหมอะไรไหมนี่ ผมฟันธงให้เลยนะครับทุกเล่มนะครับก็คือ ถ้าแท้ผมบอกแท้นะครับถ้าไม่แท้ผมบอกไม่แท้เลยนะครับผมนะครับ อันตรายนะครับตอนนี้กลุ่ม ที่เปิดนี่หลายหลายกลุ่มนะครับซึ่งล้วนล้วนแต่มีสมาชิกเยอะนะครับ สมาชิกเยอะๆนี่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ส่วนตัวแล้วแอดมินนี่เก่งทุกคนนะครับแต่ว่า เขาก็มีงานประจำเช่นกันนะครับเขาก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาตรวจสอบโพสต์นะครับดังนั้นเนี่ยจะไปประมูลจะไปซื้อขายนี่ วัดดวงเอาเลยนะครับเขาไม่รับผิดชอบนะครับ นะครับเพื่อนๆซื้อไปแล้วก็มาถามผมผมบอกเก๊เก๊ทำไงผมก็อันนั้นผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าก็ไปคุยกันเองนะครับ ก็คือ ซื้อเขาน่ะเขาไม่รับผิดชอบให้อยู่แล้วนะครับแอดมินเขาไม่เกี่ยวนะครับแอดมินเขามีหน้าที่ปล่อยโพสต์นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับเขาก็น่าจะดูให้นะครับแต่เขาก็จะบอกอ้างว่างานเขาก็เยอะนะครับโพสต์วันหนึ่งก็เยอะนะครับดังนั้นเขาจึงปล่อยโพสต์ออกมานะครับคนที่ไม่รู้นะครับก็ไปเคาะประมูลนะครับดีใจครับได้ของถูกนะครับผมบอกเลยนะครับว่ามันเก๊ ผมเข้าไปดูหลายเที่ยวแล้วนะครับไอ้หน้าเดิมๆนั่นแหละก็ยังขายอยู่เป็นล่ำเป็นสันนะครับขายจนรวยแล้วนะครับผมขายของเก๊นะครับ เพื่อนๆที่นะครับสนใจอยากได้ของแท้ๆนะครับ ติดต่อแอดมินมาเลยนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับโอนเงินมาได้ของชัวร์แน่นอนนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ใน Facebook นี่โอนเงินไปไม่ได้ของได้ของแล้วไม่ครบ ถึงได้ของแต่ก็ไม่ตรงปกก็มีนะครับไม่รับประกันให้ด้วยนะครับ ของแอดมินนี่รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับเพื่อนๆนะครับซื้อขายสบายใจนะครับ ตั้งแต่ ที่ทำการซื้อขายมานี่ไม่มี ลูกค้ามา คอมเมนต์ด่านะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกับนี่เลยนะครับ มีดทรงปีกุ้งนะครับรุ่นเททองอายุวัฒนมงคลเก้าสิบแปดนะครับออกปีหกสองลายมังกรนครสวรรค์แบบนี้นะครับสร้างเพียงเก้าเล่มนะครับทองแดงเก้าเล่มทองเหลืองเก้าเล่มนะครับแต่ถ้าเป็นลายเสือ อย่างละห้าเล่มนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าเกี้ยวนะจะสองร้อยเล่มนะครับ จะ ก็จะมีแค่สองเนื้อนะครับทองแดงกับทองเหลืองนะครับ ครับเล่มนี้ก็ลูกค้าสั่งให้หานะครับผม กระพี้เขาควายครับสวยงามมากนะครับผม นะครับก็ ไม่ต้องอทักมาถามนะครับเล่มนี้นะครับปิดไปแล้วนะครับผม นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีที่น่าสะสมน่าเก็บอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับก็คือมีดใดๆนะครับที่เป็นมีดวาระของวัดที่ต่อโค้ดวัดเนี่ยเป็นมีดที่น่าเก็บน่าสะสมที่สุดนะครับเพราะว่าราคาขยับขึ้นตลอดนะครับ ผมจำได้ว่าผมเมื่อ สองสาม เดือนนี่ผมยังขายอยู่เล่มละ สองพัน กว่าบาทตอนนี้ต้องมี สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย นะครับอายุวัฒนมงคลนะครับหรือไตรมาสปีหกสามมีดประเกิดหกสามมีดคุณพระปราบมารพวกนี้นี่นะครับ เขาขายกัน สี่พันห้าร้อย ห้าพัน หกพัน ก็มีนะครับ ส่วนของแอดมินนี่ยังเปิดในราคาที่ เบากว่าราคากลางอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับใครสนใจก็เข้าไปดูที่ ในไทม์ไลน์แล้วก็ใน Facebook Fanpage นะครับ สวยงามนะครับแอดมินเลือกแต่เล่มที่สวยมานะครับให้เพื่อนๆเลยนะครับ นะครับรุ่นนี้นะครับสามร้อยเล่มตามเก็บกันเยอะนะครับพญาปราบนะครับเพื่อนๆนะครับยังพอมีให้แบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนมีดเก่าปีลึกแบบนี้นี่ปีหกหนึ่งนี่รุ่นประสบการณ์นี่ นะครับ เอามาชุดหนึ่งนี่เหลืออยู่แค่นี้เองนะครับรอเจ้าของนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆหรือจะเป็นมีดต้นปีหกสามปีหกสามหรือจะเป็นหกสี่ผมก็มี ให้เพื่อนๆนะครับได้บูชา นะครับในราคาที่เป็นกันเองนะครับผมรับประกันแท้ตลอดชีพเช่นเคย นะครับ ทักมาถามได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นนะครับรุ่นพัดนพเก้านะครับเป็นดาบ ไทยนะครับ สามนิ้วนะครับเพื่อนๆนะครับพิเศษก็คือฝังไมโครชิปอยู่ในตัวดาบดังนั้น สามารถโหลดแอปพลิเคชันมาตรวจสอบความเก๊แท้ได้ด้วยนะครับอตอนนี้ถือว่าล้ำไปแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการที่จะนี่นะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพาใครนะครับเราสามารถที่จะเช็คของเราเองได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นมหากฐินนะครับด้ามงาฝักงานะครับเขาเรียกว่าสาริกาจิ๋วนะครับเล็กๆแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆนะครับไม่ต้องทักมานะครับ ส่วนรุ่นที่แนะนำก็คือนี่เลยนะครับหอระฆังปีหกสิบนะครับ ได้มากี่เล่มก็หมดนะครับตอนนี้ราคาขยับขึ้นไปเยอะนะครับเพื่อนๆเล่มนี้รอเจ้าของนะครับหมายเลขสี่สิบสอง นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับของดีปีลึกปลุกเสกยาวนานที่สุดนะครับสี่วาระกับหนึ่งไตรมาสเต็มๆนะครับปีหกสิบเราก็รู้ว่าแต่ละรุ่นน่ะเด็ดขนาดไหนนะครับหอระฆังนี่กวาดเรียบนะครับเข้าไว้ทุกรุ่นเลยนะครับปลุกเสกพร้อมกันหมด นะครับสุดยอดอของ มีดหมอก็นี่นะครับ แต่ใครที่ชอบพิธีดีๆปลุกเสกยาวนานก็อย่างนี้เลยนะครับรุ่นหอระฆังปีหกสิบนะครับ ส่วนนี้นะครับ สิงห์พัดรวยร้อยแปดนะครับอ่าองค์นี้เพิ่งได้มานะครับพิเศษยังไงนะครับนำฤกษ์จะมีหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเก้านะครับแล้วก็รัน ปกติก็คือหมายเลขสิบจนถึงหนึ่งร้อยแปดตัวนะครับ ดังนั้นนะครับนำฤกษ์หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเก้านะครับก็จะมีแค่ ชุดนี้นะครับก็คือพิเศษก็คือจะมีแป้งเจิมของหลวงพ่อนะครับ สำหรับสิงห์ตัวนี้นี่หมายเลขสามนะครับ นะครับหมายเลขสามนะครับผม นะครับมีแป้งเจิมเดิมๆของหลวงพ่อนะครับงานที่ใช้นี่เป็นงานที่อายุ หลายสิบปีนะครับ ซึ่งเป็นงานที่มีทะเบียน พอเอามาทำเป็นสิงห์แล้วนะครับ ก็จะมาขึ้นทะเบียนอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้ถูกต้องนะครับดังนั้นเป็นอะไรที่โปร่งใสนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนใครที่ จะเอาเบาๆหน่อยก็จะเป็นนี่นะครับรุ่นสิงห์สยามนะครับปีหกสองนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้นะครับเพื่อนๆนะครับ ยังอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็คือ ล็อกเก็ต เขาเรียกว่าหน้าซีอุยนะครับเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นวัตถุมงคลที่เก่ามากๆของหลวงพ่อนะครับตอนนี้คนตามเก็บนะครับเพราะว่า หายากแล้วก็มีในรายการประกวดนะครับเพื่อนๆสภาพนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้ามีห่วงติดมาเดิมๆแบบนี้นี่ราคานี่ครึ่งหมื่นเลยนะครับ แต่สภาพนี้ก็หาให้ได้ก่อนนะครับ นะครับสภาพนี้ก็หาให้ได้ก่อนนะครับหาให้เจอก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับหายากนะครับส่วนเหรียญที่จะแนะนำนะครับมีคนทักมาถามผมเยอะแยะมากมายครับว่าเล่นอะไรนะครับผมก็ตามเก็บนะครับถ้าจะเล่นตามผมนะครับก็รุ่นสร้างหอฉันนะครับอาองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับลงยาสีน้ำเงินนะครับกล่องเดิมแบบนี้นะครับกล่องจะมีสองแบบนะครับก็จะมีกับกล่องกำมะหยี่แบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขา เขาแจกกรรมการหรืออะไรหรือเปล่าแล้วก็จะมีกล่อง ธรรมดานะครับเป็นเนื้อนวะลงยาเหมือนกันนี่แหละนะครับแต่เป็นกล่องธรรมดา แต่นี่ผมได้มาเป็นกล่องกำมะหยี่ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนไว้นะครับผมก็นี่เลยนะครับปล่อยให้เพื่อนๆได้บูชาไปแบบนี้เลยนะครับ อ่าเป็นผู้สร้างนะครับ แล้วก็รุ่นนะครับมหาบารมีคู่นะครับก็เป็นผู้สร้างเดียวกันกับรุ่นสร้างหอฉันนะครับเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดที่น่าเชื่อถือนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นี่เขาถวายเขาถวายจริงๆนะครับ ไม่ใช่เหมือนปีหกสามนะครับที่แบบมีเป็นร้อยเป็นพันรุ่นนะครับไม่รู้ว่าถวายเงินไหมอะไรไหมเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ผมผมรู้แค่นี้นะครับประมาณนั้น ส่วน ปีหกสี่มาอันนี้ปีหกสามนะครับพอปีหกสี่มาก็จะเป็น นี่เลยนะครับนารายณ์สยบมาร แบบนี้นะครับก็คือน่าเก็บนะครับเพราะว่ามันชัดเจนเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแล้วก็ไม่มีใครมาจ้างผมให้โปรโมทนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆถามผมผมจะบอกประมาณนี้นะครับ ครับแค่นี้ก็มีก็หาตังไปเก็บเลยครับทุกเนื้อทุกอะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องไปสรรหาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับไม่ต้องไปเก็บทุกรุ่นนะครับเน้นๆนะครับส่วนเพื่อนๆที่ถามว่าวิธีการดูแลมีดดูแลยังไงนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับเคล็ดลับผมก็แค่เอาวัสลีนนี่นะครับวัสลีนยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ทาที่ใบมีดเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะไม่ให้มีดเป็นสนิมนะครับส่วนตรงนี้นี่ก็เอาผ้าชุบวัสลีนนะครับแล้วก็ ขัดก็ได้ครับ เพราะว่ามีดเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่สามารถเช็ดทำความสะอาดหรือขัดได้นะครับหรือบางคนก็ใช้น้ำมันนะครับน้ำมันโซแนกอะไรพวกนี้นะครับในการเช็ดนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ส่วนตัวนี่ก็คือจะเอาผ้าชุบวัสลีนแล้วก็ขัด ขัดนี่นะครับให้เงาเงา นะครับ แล้วก็ ทาชโลมที่ใบมีดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นสนิมนะครับ ก็สักเดือนหนึ่งก็ออกมาดูครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเอามาดูมาส่องมาดู โค้ดดูอะไรให้เก่งนะครับ จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาใครนะครับ แขนเอาออกมาสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆเอามาชื่นชมบารมีหลวงพ่อนะครับ ขอได้อธิษฐานได้นะครับผมนะครับ ถ้าไม่เกินบุญวาสนานะครับ รับรองได้แน่นอนนะครับ สามารถขจัดปัดเป่านะครับ ทุกโศกโรคภัยนะครับ เป็นมหาอำนาจนะครับ เจรจาค้าขายนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับเอาไปติดร้านร้านติดรถนี่ อย่างร้านค้าเราเนี่ยขายของไม่ค่อยดีเนี่ย แต่ถ้าเกิดเอามีดหมอไปบูชาเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็คือในเมื่อสิ่งไม่ดีเนี่ยไม่มารบกวนเราเน่ะ ของที่เราขายถ้ามันเป็นของดีที่เราขายอยู่แล้ว มันก็ต้องดีใช่ไหมครับเพื่อนๆนะครับ หรือใครที่ไปชอบไปกางเต็นท์กางอะไรนอนที่ตามอย่างเขาใหญ่อย่างอะไรพวกนี้นี่ผมแนะนำนะครับ หาเล็กๆนะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ พกไปนะครับ อ่าบางคนก็เอาไปกรีดรอบเต็นท์เลยนะครับผม นะครับ หรือจะทำวิธีไหนก็ได้นะครับ อาราธนาเอานะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้พก พกแล้วก็อาราธนาให้เป็นให้คุ้มครองป้องกันนะครับ อย่าเอาไปอวดดี อวดเก่งนะครับ เอาไป อ่าไปท้าทาย พวกนี้ผมบอกเลยว่าอย่านะครับ อย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ เอาไปนี่ก็แค่อาราธนานะครับ ขอให้ท่านคุ้มครองครับ แล้วก็เอานะครับ สมมุติไปกลางเต็นท์นี่ก็ อาราธนาเสร็จ นะครับ ก็เอาไว้ที่ใต้หมอนเลยนะครับ แล้วก็นอนนะครับ รับรองนะครับ ผม เชื่อมั่นในพุทธคุณของมีดของหลวงพ่อจริงๆนะครับ แต่อย่าเอาไป ชักใบอ่อนแล้วเดินท้าทายนะครับ ผมบอกเลยว่าอย่านะครับ เราไม่ใช่มีอาคม เราไม่ได้มีวิชา เราไม่ได้รู้หรอกครับ ของแรงๆพวกนี้นะครับ งั้นเอาแค่ไปป้องกันตัวก็พอนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับ ขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ จงปรักษาและดลบันดาลเพื่อนๆนะครับ มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณสุขภละลาภจนสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไปนะครับ ขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรมแต่บัดนี้ตราเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม